มันก็ต้องกินเข่าอยู่ เจ้าภาพว่าผมไม่มีเรากินมีแต่ผลไม้นะ นะมาดู มามาเดี๋ยวมาเดี๋ยวอีก เดี๋ยวเวลาอีกนิดนึง แต่สวัสดีหลังจากเข้าจุดธูป จุดเทียนถวายณโต๊ะบวงสรวงเป็นที่เรียบร้อยแต่ก็เข้าสู่ลำดับพิธีการเป็นลำดับต่อไปเนาะ สาธุสาธุข้าพเจ้าขอพระเดียงอัญเชิญเทพไทยเทวราช สุราริตนมีกมลสมาธิจิตสงบสงัดตั้งอยู่ในปัญจเวรวิราชเป็นสันตบุรุษมีพระรัตนะอันประเสริฐสุดเป็นที่พึ่งกำจัดภัยไกลอุปันทวาวิบัติเหตุ อยู่ในเขตภูมิมณฑลเบื้องบนเวหานภากาศทั่วทุกแหล่งจักรวาลนี้และจักรวาลอื่นผู้มีหทัยชุ่มชื่นจิตคนควายอยู่ในธรรมตลอดกาลข้าพเจ้าขอ อัญเชิญอัญเชิญเทพทั่วทุกสถาน มเหสุวรรณมเหสักอยู่ในทิพยาสัมมารัตนาวิมานมา เหนือยอดเขาพระสุเมรุราชบรมพิมานผู้มีวรสันดานอันบริสุทธิ์ประดุจดวงแก้วอันสดใส ขอจงลงมาลงมา รับเครื่องบวงสรวงพิกรรมทั้งหลายจงลงมาหลังเดโชชัยลงในพิธี บวงสรวงเปิดกล้องภาพยนตร์ น้ำตาโสเพณีนำโดยหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรพร้อมทีมงานคอยเทพบุตรเทพยดาทั้งหลายจงหลั่งเดโชชัยลงในพิธีวันนี้ให้ทีมงานของเราจงสุขกายสุขใจ หาย ลูก คา ได้มาแต่สิ่งที่เป็นมงคลในชีวิตยอดวิวทะลุร้อยล้านทุกทิศทุกทิศเออทั้งหญิงชายและน้อยใหญ่จงสุขใจสุขกายหายลูกคา ได้มาแต่สิ่งที่เป็นมงคลในชีวิตสังฤทธิ์ความปรารถนา ทุกประการ เธอ มุง สามบาทกัน เอาถวายเครื่องขอตอกดอกไม้บัดนี้เนาะนะมามีมามหาลาภาอิติพุทธัสสะสุวรรณังวารัชตังวามณีวาธนังวาพีสังวาอัตถังวาปัตถังวาเอหิเอหิอาคัจเขยะอิติมิมานะมามิหังเออโศกหมานข้ามทอนลำด้วยลำด้วยฮะ มาดีครับเชิญเชิญ
ไอโย ชัยโยชัยโย เฮงเฮงทุกคนดังๆทุกคนเด้อ อันเดียวพระเอกนางเอกนางงามเลยล่ะ
รวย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 
อย่าโยนแค่อัน ถูกเรียกเรื่องมันเป็นหาที่ข้อหา
จะถูกเรียก ที่จะตัวใดนะ เตรียมตัวไป
เขาพูดแบบว่านั่นแม่คือแล้วก่อน แม่สามีเหรอ แม่สามี
สามมาแล้วสามมาแล้วสามมาแล้ว
งานอะไร
สามมาแล้วขอเก้าเด้อเดี๋ยวว่าสามหาเด้อ ว่าสามหาน้องนี้คุ้มเลย
เพื่อนกับมัน
ซักความ
ชัดแล้วชัดเจนแล้วหนึ่ง
นางเอกนี่นี่ โลกเป็นนางเอกกูรู้เอา
น้ำตาตัวนี้ น้ำตาล่าง
ได้เนี่ย
สามหรอ
ไหนเนี่ย
แม่เล่า
ไอ้ไหนหนู
นี่นี้ลบลบให้แม่เล่าด้วย
ห้ามพูดอะไร เราต้องพูดจาดีๆต่อกัน
โอ้ผู้ใดนี่
แม่เล่าไง
ไม่เล่าไง
เรื่องเรื่องนี้
ไม่เล่าไงวะซ่า
เจ้าของช่อง
เจ้าของช่อง
ไล่สด
แต่ก็ยิ้มใส่
มันขึ้นตัวไหนเนี่ย
เตรียมตัวเลยนะคะ จะเข้มข้นขนาดไหนดูได้เลยตัวร้ายอยู่นี่แหละ ตัวร้ายยิงตรงจากโครเอเชีย
ละลายรับเชิญสิ
แล้วเราติดแต่งรอแบบดาราเลย มาจากไหนจังหวัด
บอกเขาซิแว่นตาเท่าไหร่นะ
บางคนคุณคุณกูมันใจเพื่อสามสิบบาทนะใส่
แล้วใส่แว่นตาแบบหลังขั้นอยู่ไหม
ดีกิน เดี๋ยวถูกมดไม่กินไก่หรอกได้
ก็ไม่มีไงแต่ว่าขายกันว่าเป็นธรรมดา
ไอไอไอเนี่ยล่อล่ออะไรนะ
ลูก
ไอว่าสามสองเนาะ
งวดนั้นนั่นจะบอกเสียบ
ถ่ายรูปรวมหน่อยนะครับ
อาจจะเบิ้งมันสิแม่น
มาหันหลังเซ่
เนี่ย
ถ่ายรูปถ่ายรูปไปถ่ายรูปไป
เออสู้ทำไมนะ
ใครฝากกล้องไหมคะ
คนสูงสูง
เอากล้องเข้ามา
ดู
เออเข้ามาเอากล้องขึ้นหน่อยดิ
มามาแม่
พระเอกนางเอกพัฒนาเนี่ยนั่งเห็นนะอ้วกเนี่ย ไอ้ไปหาพี่แม่มาพี่
แต่เราก็ต้องถอดแว่นทั้งฟิล์มกด
มาแม่แม่
เอาฟิล์มฟิล์มถ่าย
น้อย เป็นทุกคนทุกท่านด้วยป่ะ
เตรียมตัว
กล้องเจ๊ขาวกันเด้อ
อ่ากล้องพี่ฟิล์มกล้องพี่ฟิล์ม
นับหนึ่งฮอตร้อยแล้วก็ยิ้มนะคะหนึ่งสอง สวยเวอร์ น่ารักมากค่ะ เสร็จแล้วค่ะ จดยากจังเลย
ทุกคนคาแมว
หนึ่งสองสาม
สองนานมาก
ทุกคนทำแบบนี้มันทำแบบนี้
นิ่มจักบาทให้ลูก
หัวภาพกับสีบัวมาแล้ว แม่ว่าเด็กกินข้าว
แม่คอยไทยเนี่ย
ว้าว
ใช่แล้วครับ
มาอ่ะกล้องโอ้โหกล้องไม่พัดใหญ่มากโตใหญ่โตมากเลยอ่ะ หนึ่งสองสาม โอเคค่ะเรียบร้อย
กล้องนี้ด้วยครับกล้องนี้ด้วยครับ
กล้องพี่แม่คนนี้
ห้าหก เจ็ด
จะถึง
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคครับ
มึงนับหาเกณฑ์มึงได้หลายลูกแล้ว
คนใจไง
อ่าพี่น้องเมืองไหลตัวนี้ พี่น้องพันกว่าคนครับ สาธุน้ำกันได้พี่น้องเด้อโศกๆครับขอบคุณหลายๆครับ โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวลงล่าพี่น้องไปก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
พันกว่านี่คิดว่าร้อยอย่างเชื่อว่า
ฮะ
เรื่องมาพันกว่าคิดว่าร้อย
ล้ออย่าง
ท่านนี้
โอ้ล้อเลขเตี๋ยเอาเดี๋ยวให้เบิ้งเลขสักก้อนสันนะจังสีว่าง ออกไปอุ้ม
สามมา
ขอโทษครับ
น้องตอนแรกมันเป็นสามแม่นบ่แล้วน้องมาตัวที่สองน้องว่ามันสิเป็นสองกับสองอีหลี
พี่ พี่น้องสามสองเด้อตอนนี้เดี๋ยวอีกตัวหนึ่ง ตัวสุดท้ายไอ้วาสามว่ะ อุ้มสาม สามสองสาม
เลขหักแต่ว่ามากออกมาออกได้เลขหัก
จะได้กับสามสองสามได้พี่น้องเด้อนี่เลขสุดท้ายนี่คือเลขสาม ว่าสามกับว่าสามกับสอง
อะไรอะไร
ว่าสามสองสอง
พอ
สองเหรอลูก
สามสองสอง มันมีเข่าโค้งหน่อย สามสองสองติเอารอเบิ้งเด้อแมนบ่
คนชิ่งลูก
สองหรือสาม
น่าจะสามบวกหัวหัวขึ้นไงแต่
ปวดการมาล่ำเสียงมีหกหายได้หลาย
สามบวกสอง
เขาฝ่าเป้าไปยังหรือมาน่าเลี้ยว ว่าจะเสียบตาดีไหม
สามบวกสองก็เป็นห้าเป็นสามเป็นแปดเลขตัวเดียวกัน
สองสอง
สองสอง สามสองสอง
บอกว่าสามสองสองคืออยู่ สอง
อีหลีอีหลี
สองอีหลี